ไทยเฟเดเรชั่น องค์การสถาปนาสหพันธรัฐไทย เชิญของเราไม่ได้พระสุรเสียงอันยิ่งใหญ่นะคะ
ใครครับ ใครครับผม
หญิงถั่วปากอ้าแห่งราชวงศ์อัปปรีค่ะ
ประกาศคณะปฏิวัติ เนื่องด้วยปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่า
ว่า
ขณะนี้ มีบุคคลบางกลุ่ม กระทำการคิดร้ายต่อพระราชวงศ์ กระทำการคิดร้าย ต่อทหาร ของพระเอกสมเด็จพระเจ้าอยู่หอย บุคคลดังกล่าวนี้ ได้ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจน
อืม
ที่จะล้มพระราชวงศ์ ให้ร้ายป้ายสี ปล่อยข่าวสารพัด ทั้งๆที่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องจริง
เขาพูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงแน่เลยเนี่ย
เพราะฉะนั้น
เฮ้ย
คสช.จึงมีความจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้องซื้อเรือดำน้ำ
อืม
มาปกป้องพระราชวงศ์
อืม
ว้า
ต่อไปจะซื้อรถถัง
โอ
รถดับเพลิ้ง
อืม
รถดูดซ่วมทุกชนิดจากประเทศจีน
อืม
เพราะว่า บ้านเมืองเรา มีคนบางคน ไม่จงรักภักดี ที่น่ากลัวก็คือว่า เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เหรอคะ
บางคนผมขาวๆอยู่บ้านสี่เสา
โอ้รู้เลยนะเนี่ยว่า
โอ้
บางคนตัวอ้วนผมไม่หวีหวีไม่ล้าง
ใคร โอ้โ
โอ
อยู่
ห
้
แถว
นี่
สยามพารากอน
ไปใส่ร้ายพี่สาวตัวเองได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อันนี้พูดถึงบางคนใครไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องมาเดือดร้อน
อ๋อ ครับ
หลายคนคิดไม่ดี คิดว่าตัวเองดีกว่าพระเจ้าอยู่หอย
อืม
ซึ่งก็เป็นความจริง ถึงจะดีกว่า แต่โบราณว่า
ว่า
ว่า
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งวาสนาแข่งไม่ได้
อืม
แข่งเรือดำน้ำยิ่งแข่งไม่ได้ใหญ่เลย
โอ้ยก็ใช้เงินเยอะขนาด้นั้น
โอ น้ำตื้นไปประคับแข่งไม่ได้
เพราะฉะนั้น ในสภาพเช่นนี้ เราจะไว้ใจใครไม่ได้เด็ดขาด
อือฮึ
พระเจ้าอยู่หอย จึงได้มีพระบรมราชโองการ
ค่ะ
ประกาศว่า ต่อแต่นี้ไป ห้ามชุมนุมกันเกิน2 คน
โอ้ยสองคนก็ไม่ได้คุยคนเดียวไปแล้วนะอย่างเงี้ย
สองคน
คนเดียว ห้ามพูด ถึงพูดกับตัวเองก็ไม่ได้
เอา
อ้าว
ห้ามคิด ห้ามทำห้ามมอง
คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์
เวลาท่านจะไปไหนมาไหนห้ามคิดห้ามพูดห้ามถามห้ามมอง
อืม
สงสัยได้ไหมครับ
ห้ามสงสัย
อ้าว
มาตรฐานเดียวกันหมดเลยปะคะ พวกชนชั้นสูงนี่ต้องเป็นแบบนี้ไหม
มาตรฐานเดียวกัน ยกเว้นพระองค์แต่ผู้เดียว
แหม โอ้โห
ขอให้ทุกท่าน ปฏิบัติตามนี้
ถ้าไม่ปฏิบัติล่ะคะ
ถ้าไม่ปฏิบัติ เดี๋ยวก็จะโดนเบิดกะโหลก ห้ามเด็ดขาด โดยเฉพาะข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้ามสุมหัวกัน ความในอย่านำออกความนอกอย่านำเข้า
ออกมาหมดแล้วล่ะคะ
ท่านจะเสด็จไปไหนห้ามพูด ถ้าจะไปไหนมาไหนห้ามบอก ถ้าจะไปหาใครตรงไหน ห้ามเด็ดขาด
ครับ
ถ้าใครพูดและรู้ จะทำโทษถึงลูกเมีย ทุกคนไม่มีละเว้น จึงประกาศให้ทราบ เป็นที่ทั่วกัน
นี่เป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายมาก
ลงชื่อ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชวย
ๆ <laughs> โอชา
ชาครับ
โอชา
แหม
มาตามเมื่ออวยเหลือเกินจันทร์โอชา
ครับผม ครับ
นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.ขอให้ทุกท่าน ปฏิบัติตามนี้ด้วยดี
ค่ะ
ครับผม
และทุกท่านก็จะมีความสุข เป็นไปตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงทุกประการ
มันไม่น่าจะสุกเลยนะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
โชคดีแล้วเจอกันใหม่ชาติหน้าในนรกทุกๆ
สวัสดี <laughs>
ครับ
พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย
โอ้โห ดัง
ข้าพเจ้า อยากเตือนให้พวกท่านทุกคน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัว ให้ความร่วมมือ ที่พระองค์ไม่ได้ประทับอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าพระองค์ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ อย่าลืมพระองค์ไม่ใช่เด็กๆอายุ65แล้ว ปีหน้า66หมอดูว่าจะชะตาขาด เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ ว่าพระองค์ไม่ใช่เด็ก ต้องให้ความร่วมมือกับคสช.ในฐานะที่คสช.เป็นตัวแทนเจ้าอยู่หัว
อืม
ให้ความร่วมมือกันอย่ามากเรื่อง เขากำหนดให้มีเลือกตั้งกบุญไตหาแล้ว
แหม่
ครับ
อย่ามากเรื่อง เป็นประชาชนรู้ เงาหัวว่าเป็นใคร
เป็นใครล่ะคะ
อย่ามากเรื่อง เราได้เป็นคนโชคดีและมีพระเจ้าอยู่หัวคอยคุ้มกบาลอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้น อยู่ได้ก็อยู่กันไป ใครที่ไม่รักในหลวงก็อยู่ที่อื่นเถอะ ถ้ามีปัญหาไม่ต้องอยู่ประเทศนี้ ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าอยู่หัว คนไทยทุกคนรักในหลวง ถึงไม่รักก็ต้องกลัวในหลวงนั่นแหละ เพราะฉะนั้น จงสงบเสงี่ยมเจียมบอดี้ให้ดี นะ
พระองค์อย่าแสดงเยอะสิคะ มีพี่พระสงฆ์นิกรเขาหมั่นไส้น้ำเสียงพระสุรเสียงของพระองค์เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
พระสุรเสียง
เขาบอกอยากกระโดดถีบเหลือเกินเนี่ยหมั่นไส้เหลือเกินเนี่ย
มันใช่
มาเสียงสูงเลย
เสียงดีขนาดนี้ยังมันใช่เลยเนี่ยฮะ
อ่า
เสียงเสน่ห์ขนาดนี้ มีใครเสียงขนาดนี้ได้เนี่ยฮะ
โอ
เป็น้บุญนะที่ได้ฟังข้าพเจ้าพูดเนี่ย
ไม่อะค่ะหูน้ำหนวกกินแน่ๆเลยคืนนี้
เบ
เป็นคนชาติอื่นไม่ได้ฟังหรอก
<chuckles> เขาไม่ฟังอยู่แล้ว <laughs>
ครับผม
ชาติอื่นมันไม่มีวาสนาได้ฟัง
โอ้ยสูงส่ง
จะมีใครเล่นกูเจิงให้พวกท่านฟังถ้าไม่ใช่ข้า
<laughs>
อ่า
พเจ้า ใช่ไหม
อย่าดีกว่า
กูเจิงที่ดังทุกวันนี้ไม่ใช่ใครอ่ะ
<chuckles>
ถ้าไม่ใช่ข้าพเจ้าเล่น
กูจะเลิกเพลงเดือนเพ็ญด้วยใช่ไหมครับ
เดือนเพ็ญกลายเป็นเดือนแพงไปแล้ว
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นขอให้พวกท่านทุกคน
อืม
จงมีความภูมิใจ
ภูมิใจ
ที่เกิดมาเป็นคนไทย
ว่า
ในสมัยรัชกาลที่9แถมรัชกาลที่10
อืม
ทนอีกหน่อยถ้าเขาว่าปีหน้านี่จะสิ้นรัชกาลแล้ว
<chuckles>
ยังไงเขาเจอกันใหม่นะสวัสดีจุจุ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพระสุรเสียงของคุณหญิงถั่ว
ค่ะ
ต้องถั่วนะครับเพราะว่าปากเธอจะเย็นๆหน่อยก็ต้องเสียงใหญ่โต
ค่ะ <chuckles> ถั่วปากเบินๆนะ
เบิร์นๆนะครับ
เออ ค่ะ